โอเคครับ สวัสดีครับ น้องๆพบกันอีกแล้วครับ ใน YouTube อ่าเขาเรียกว่าส่งเสริมการขายนะครับ วันนี้พี่พงษ์มาพร้อมกับ สินค้าหรือว่า new product new ผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่จะทำให้ รูปลักษณ์หรือการใช้ผลิตภัณฑ์เรื่องเครื่องปั่นเครื่องเค้กเปลี่ยน ไปครับสำหรับยุคนี้ก็คือยุคโลกาภิวัตน์วันนี้พี่พงษ์มาพร้อมกับ Right Handy Blender นะครับถ้าว่าพูดกันภาษาบ้านๆก็คือสากกะเบือไฟฟ้าครับวันนี้นะครับเราก็เป็นเครื่องปั่นที่ใช้อยู่แถวตะวันออกกลางตัวเดียวนะครับวันนี้ก็มาด้วยที่น้องๆเห็นอุปกรณ์ทั้งหลายแหละเราจะทำได้ทั้งหมดนี้ด้วยเครื่องปั่นตัวนี้ตัวเดียวครับ Handy Right Handy Blender ครับวันนี้ก็เราก็มาตัวนี้ครับสินค้าตัวนี้ของเรามาพร้อมกับ แสง แอล อี ดี บอกสถานะหรือว่าแสง power ไฟ power นะครับสีฟ้าตามสโลแกนของบริษัทไลท์นะครับก็คือฟ้าส้มนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้สามารถปรับปรับความแรงของตัวเครื่องได้มีปุ่มนะครับก็คือปุ่มที่หนึ่งก็คือปุ่มตามความแรงของตัวเครื่อง นะครับแล้วก็ปุ่มที่สองก็คือปุ่มเร่งสุด หรือปุ่มตัว P ในตัว เก้าสามเก้าสอง นั่นเองนะครับตัวเครื่องเป็นสแตนเลสแท้นะครับสวยงามตัวด้ามก็เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ครับสามารถที่จะใช้งานร้อนเย็นได้อย่างมั่นใจนะครับมาพร้อมกับชุดโถ ใหญ่นะครับก็คือโถหั่นสับซอยหรือโถ หั่นสับบดหั่นนะครับเหมือนกับเครื่องหั่นสับซอยครับมาร่านะครับที่เราขายอยู่ทุกวันนี้พร้อมกับพิเศษครับตัวนี้เป็นตัวทำลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาหรือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ใช้เกี่ยวกับบดเนื้อบดหนักนะครับตัวนี้เลยครับมาพร้อมตัวนี้ พร้อมแถมกับถ้าพี่ซื้อตัวนี้ก็จะได้ตัวลูกค้าก็จะได้ตัวครับผสมอาหารหรือเป็นตัวตีแป้งนะครับเสริมเข้าไปมาพร้อมกับใบมีดชุดหั่นสับซอยถึงสามชุดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้พี่พงศ์ก็จะเริ่มก่อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ทำเมนูพื้นฐานที่เราทำกันอยู่ก็คือน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยถามว่าตัวนี้เอ้ยจะทำได้ไหมถามว่าไม่มีปัญหาครับอ่า เดี๋ยวผมจะทำได้ อ่าวันนี้มีน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยเหมือนเดิมครับถามว่าเครื่องปั่นตัวนี้จะทำได้ไหมอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดู โอเคนี่นะครับเราก็จะเทตัวนี้เข้าไป ลงไปนะครับตัวน้ำแล้วเราก็จะใส่ ตัวน้ำหวานเข้าไปครับ อ่า สำหรับเครื่องปั่นนะครับ เห็นไฟแดงฐานะปุ๊บ โอเคครับเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้เวลาล้างความสะอาดก็ง่ายครับน้องครับเราใส่ไปในโถน้ำครับแล้วก็ แค่นี้เอ่า เราก็จะสามารถล้างความสะอาดได้ตอนนี้ เมนูเดิมที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเราก็ยังสามารถใช้ตัวนี้ปั่นได้ปกติครับ คราวนี้ถามว่าเครื่องปั่นทั่วไปเวลาที่ใช้งานเนี่ยมันจะต้องลำบากโดยการล้างโถแต่สำหรับตัว Handy Blender ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าประหยัดเวลาสะดวกรวดเร็ว ลืมเขาเรียกการทำงานยุคเก่าๆของเครื่องปั่นไปได้เลยวันนี้เราจะมาทำมิลค์เชคด้วย แล้วเรียบร้อยก็คือตัวนี้ก็คือเราจะได้น้ำเพื่อสุขภาพนะครับต่อไปเอ้าอันนี้เป็นเมนูเขาเรียกว่า เป็นไฮเมนูหรือไฮดริงของอ่า อ่าชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวหรือเราทำกินเองที่บ้านได้ก็คือเรามีแตงโมอ่ะเราทำยังไงครับเราสงสัยว่าเราต้องคว้านแตงโมไหมหรือว่ายังไงอ่าวันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับครับการทำด้วย Handy Blender ตัวนี้ครับ นี่ครับคราวนี้เราก็ได้น้ำแตงโมแล้ว นะครับอยากให้น้องๆดูว่าเราได้น้ำแตงโมครับเสียบหลอดปัก อัมเบร่ามินิปุ๊บเราก็สามารถเสิร์ฟได้แต่คราวนี้บอกว่าเราอยากได้น้ำแตงโมแบบเย็นทำไงครับถ้าเป็นเครื่องปั่นทั่วไปเราอาจจะเป็นที่จะต้องเอาไปปั่นใหม่แต่ตัวนี้ไม่ต้องครับเราทำไงครับเราเอาน้ำแข็งครับ หนึ่งช้อนทันทีครับใส่ลงไปในแตงโมครับปึ๊บเสร็จแล้วทำไงครับทำให้น้ำแข็งเป็นกลายเป็นน้ำแข็งเกล็ดหิมะเราก็ จัดเครื่องปั่นมาครับปึ๊บ แล้วก็ เราก็ได้เมนู น้ำแคนตาลูปที่อยู่ใน เขาเรียกว่าในลูกเรียบร้อยเห็นไหมครับเหมือนเดิมครับถ้าเราจะใช้ ให้มันเย็นหรือให้มันหวานขึ้นเราก็เติมน้ำหวานหรือว่าเติมน้ำแข็งใส่ลงไปเราก็จะได้น้ำแคนตาลูป นี่เราได้น้ำแคนตาลูปหนึ่งน้ำอันนี้มาสับปะรดอีกครับนี่เป็นเมนูที่เราคิดว่าไม่น่าจะทำได้ แต่วันนี้เราจะมาทำให้ดูครับ โอเค แค่นี้ครับเราก็ได้น้ำสับปะรดถ้าต้องการที่เป็นน้ำสับปะรดมิลเชคก็ใส่ตัวนมเข้าไปก็จะกลายเป็นสับปะรดมิลเชคนี่เราได้สามเมนูที่อยู่ในตัวของผลไม้ที่เครื่องปั่นทั่วไปต้องใช้เวลานานครับหรือว่าต้องใช้ความประดิษฐ์ประดอยกว่าจะทำเมนูนี้ออกมาได้แต่สำหรับ Handy Blender ของ Life Handy Blender ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องง่ายๆวันนี้เราไม่มาแค่นี้ครับ เรามาตัวนี้ Life Handy Blender ของเรามาพร้อมกับวันนี้เราจะมาพร้อมกับ ตัว โถใหญ่หรือว่าโถบดและนี้เราสามารถจะบดกระเทียมหรือบดพริกหรือบดเครื่องแกงตามภาษาบ้านเราที่ใหญ่ๆได้ใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับตัวชุด สับซอยหรือชุดเครื่องเตรียมอาหารเราสามารถใส่ใบมีดตัวนี้ก็คือใบมีดที่จะสามารถหั่นหอมได้เขาเรียกว่าสไลด์เป็นใบมีดสไลด์ครับเราก็เสียบตัวใบมีดลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วย เขาเรียกว่าโถหั่นครับปึ๊บ ทำไงครับ เราไม่ทำได้ตรงนี้ไหมเราถอดครับตัวนี้สามารถถอดหัวได้ครับเราเอาแต่หัวตัวเครื่องมาเสียบตรงนี้ครับปึ๊บ เราก็จะได้ชุดหั่น สับซอยแล้วอ่าวันนี้เราจะลองมาหั่นแครอทให้ดู เห็นไหมครับน้องเห็นแครอทไหมครับนี่เราจะหั่นแครอทให้น้องๆดู วันนี้เราก็เพียงแต่กดตรงนี้เราต้องการช้าหรือเร็วเราก็ปรับระดับได้ตรงนี้สามารถปรับระดับได้ถึงเจ็ดระดับนะครับมีทั้งหมดเจ็ด speed นะครับ โอเค ตรงนี้ปึ๊บ ให้น้องๆดูก่อนครับ นี่คือตัวหั่นของเราครับ นี่คือการฝานเป็นแว่นหรือว่าหั่น แบบเป็นแว่นถ้าเราต้องการความบางที่บางกว่านี้เราก็สามารถเร่ง speed ของตัวเครื่องให้ตัวเครื่องเร่งเร็วกว่านี้ได้ตัวนี้เราก็ใช้สำหรับหั่นหอมหั่นกระเทียมเราก็สามารถใช้ตัวนี้สามารถใช้ได้แต่ตัวนี้ใบมีดตัวนี้มันไม่ได้มาแค่ใบมีดเดียวมันพาพี่พาน้องด้วยครับตัวนี้เราจะมาพบกับ น้องชายคนสนิทของมันที่เรารู้จักกันดี ในตัวหั่นสับซอยทั่วไปก็คือตัวขวานเส้นมะละกอครับเวลาที่เราใช้งานปึ๊บเป็นไงครับ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นเส้นเราก็ใส่ตัวนี้เข้ามา เราก็สามารถใช้เมนูช่องตัวใส่เนี่ยมี ที่จะใช้แล้วก็สามารถหั่นได้ถึง สามรูปแบบนะครับในการทำงานอืม ถึงอันนี้ตัวนี้มาที่ตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว บดหมูนะครับถามว่าตัวนี้เวลานี้ที่เราต้องมานั่งทำลูกชิ้นหมูหรืออะไรก็ตามแต่เราต้องมานั่งสับเครื่องปั่นทั่วไปมี แล้วก็เครื่องปั่นทั่วไปจะไม่มีจะมีเฉพาะเครื่องตัวหั่นสับซอยที่เราใช้แต่เราสามารถใช้ตัวนี้ได้เวลาที่ใช้งานเราก็หั่นหมูเป็นชิ้นๆอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไป อ่าตอนนี้เราจะทำเมนูลูกชิ้นหมูปุ๊บเราใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปครับอ่า ช่วยในการที่จะทำให้มันเป็น ลูกชิ้นหมูได้เราก็ปิดครับ วันนี้เราทำลูกชิ้นหมูแครอทครับ เราก็ใส่แครอทเข้าไป นี่ครับลูกชิ้นหมูเราก็จะกลายเป็นลูกชิ้นหมูแครอท นี่เราก็จะได้เขาเรียกว่า ลูกชิ้นหมู นี่ที่เอาไปใส่ใน แกงจืดก็ได้ลูกชิ้นหมูแครอทนะครับหรือว่าเราจะเอาไปใช้ในเมนูต่างๆก็ได้อ่าแล้วก็ถอดใบมีดออกมา ฟ้าใช่ไหมครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวน้องดูเห็นไหมครับเนี่ยเราได้แล้วลูกชิ้นหมู เห็นไหมครับลูกชิ้นหมูแครอทลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกใช้เมนูทำเป็นไส้เบอร์เกอร์อะไรก็ได้โดยโดยใช้เครื่องปั่นตัวนี้นี่ครับ อ่าเราจะใช้ ตัวเครื่องตัวนี้ลงไปปั่นลงไปจิ้มในกระเทียมก็ได้เหมือนสากกะเบือก็ได้นะครับหรือเราจะใส่ตัวนี้เพื่อที่บดแต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้ปกติเราก็ใช้กันอยู่แล้วถ้าเป็นเครื่องหั่นตัดซอยยังไงก็ใช้ได้แน่นอนแต่เพื่อความสะดวกสบาย อ่าเราจะเราก็จะได้กระเทียมเจียวแล้ว อ่าเวลาใช้งานเหมือนที่เหมือนที่บอกครับเวลาเราจะล้างความสะอาดก็ ลูกค้าก็ จะล้างทำความสะอาดง่ายมาก แล้วตัวนี้เป็นสแตนเลสเขาเรียกว่าสามศูนย์สี่เรื่องของกลิ่นเนี่ย ก็จะติดไม่เยอะนี่เราก็จะได้กระเทียมครับ อ่า แต่ถามว่าถ้าเราใช้ตัวโถบดหมูได้ไหมก็ได้ครับ นี่เราก็จะได้เขาเรียกว่ากระเทียม เจียวเราก็สามารถโอเคครับตอนนี้ข้าวของเราก็เดือดแล้วเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปครับตอนนี้เราจะทำซุปข้าวโพดใช่ไหมครับเราใส่ข้าวโพดลงไปพอเราใส่ข้าวโพดลงไปปุ๊บอ่าเบาไฟสักนิดนึงครับเพราะพี่ผมกลัวร้อนนะครับเวลาใช้งานครับ ซุปของเราว้าบเดี๋ยวปิดขออนุญาตปิดแก๊สก่อนนะครับปึ๊บ นี่ก็คือซุปหน้าตาของซุปของเราปึ๊บ นี่ก็คือซุปข้าวโพดของเราใช่ไหมครับ เราจะใส่ตัวเนื้อของเห็ดหอมหรืออะไรลงไปก็ได้โอเค กลิ่นหอมจริงๆครับน่ากินมาก อ่าเรามีข้าวโพดแช่ไว้โอเคครับ อ่าตอนนี้ทั้งเมนูร้อนเมนูเย็นนะครับบดหมูทำวิปปิ้งครีมใช่ไหมครับทำน้ำเต้าหู้ซุปข้าวโพด ทำน้ำปั่นโอ้เมนูแม่งเยอะแยะมากเลยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้เราจะทำมายองเนสครับโอเค เมื่อกี้เราทำวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วเราล้างครับ ล้างตัวเครื่องครับฟ้าบเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานครับวันนี้เราจะมาทำ น้ำสลัดแหมมายองเนสครับเราใส่ น้ำมันไปก่อนครับปึ๊บอ่า อ่าโอเคครับพอใส่น้ำมันเสร็จครับ ตอนนี้เราก็จะ เอาไข่ไก่ครับธรรมดาหนึ่งลูกใส่ลงไป ปั๊บอย่างนี้ครับ โอเค พอเราใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วใช่ไหมครับเราก็ ปั๊บอย่างนี้ครับ เราก็กด โอเค เราก็ได้มายองเนสครับโอเคเดี๋ยวจะให้น้องๆดูนะครับ โอเคนี่ครับอ่า เรามีน้ำสลัดอะไรเราก็สามารถที่จะโอเคใช้งานได้เลย โอเคครับก็สำหรับเครื่องปั่นตัวนี้นะครับที่เรียกได้ว่า all in one จริงๆนะครับสำหรับ Handy Blender ตัวนี้กับ Accessory ที่มามากมายครับสินค้าตัวนี้พี่พงศ์บอกได้เลยว่าจะเป็นสินค้าที่พลิกโฉมหน้าการใช้เครื่องปั่นในประเทศไทยเลยก็ว่าได้แล้วก็เครื่องปั่นที่คนไทยคิดว่ามันเป็น new product ของบริษัทจริงๆตัวนี้พี่พงศ์ก็อยากจะผลักดันให้น้องๆได้รู้จักกับมันก็คือ Handy Blender นะครับพี่พงศ์ก็ฝากเอาไว้สำหรับเครื่องปั่นตัวนี้นะครับมาพร้อมรับประกันหนึ่งปีขอให้น้องๆประสบความสำเร็จกับการ โปรโมทสินค้าหรือว่าการใช้เครื่องปั่นตัวนี้ให้กับลูกค้าขอบคุณมากครับ